ตลอด 2 วันนี้นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจราชการรับฟังปัญหาที่เชียงรายและเชียงใหม่นะคะ หลักๆเนี่ยมีหลายปัญหาที่ต้องติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการค้าชายแดน ปัญหายาเสพติดน้ำท่วมน้ำแล้งการเกษตรรวมไปถึงเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แล้วก็กวดขันเรื่องทุนสีเทาที่อาจจะแฝงผ่านนักท่องเที่ยวจีนหลังจากที่เปิดฟรีวีซ่าด้วย ขณะเดียวกันยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีให้คำมั่นว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 ค่ะ เดินสายตรวจราชการและรับฟังปัญหาต่างๆมาตลอด 2 วันนะคะนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เน้นย้ำให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าตามแผนการบริหารจัดการน้ำพร้อมไปกับการให้คำแนะนำให้ความรู้ประชาชนเกษตรกรในการปลูกพืชอื่นทดแทนการทำนาปรังในช่วงฤดูแล้งแล้วก็สั่งการผ่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ว่าต้องเข้มงวดกวดขันกลุ่มทุนสีเทาที่อาจจะแฝงมากับนักท่องเที่ยวจีนหลังจากเปิดวีซ่าฟรี 25 กันยายนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับทุกฝ่ายนะคะแม้ว่าจะต้องเดินหน้าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้ปลูกต้นยางนาเพื่อเป็นตัวชี้วัด indicate ว่าตรงนี้ชื้นแล้ว
ด้วยแผนการกระตุ้นการท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ
สมัยก่อนเหมือน
ทางผู้การเชียงใหม่ไปว่าเรื่องนี้ต้องสำคัญนะครับอย่าให้บกพร่องอย่าให้มีปัญหาเรื่อง คนจีนเทาหรือว่าเรื่องอื่นๆที่มัน ไม่เป็นเรื่องที่ดีงาม นะครับมากับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยผมไม่ห่วงว่าเราสามารถทำได้ แต่เรื่องของความปลอดภัยความมั่นใจของนักท่องเที่ยวที่มา เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเราเองตอนนี้เราก็แย่งนักท่องเที่ยวจีนเพราะเราก็ทราบดีอยู่ว่าเศรษฐกิจเขาไม่ดี นะครับเขาก็ต้องไปประเทศที่ปลอดภัยที่สุด นะครับในเชิง PR เชิงรุกเราก็จะทำนะครับเรื่องที่มี negative PR ทั้งหลายที่เกี่ยวกับประเทศไทยซึ่งผมได้พูดคุยกับทางท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเนี่ยท่านก็ยอมรับว่าเป็น fake news
มีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญโดยนายกรัฐมนตรีเลี่ยงที่จะตอบชี้ชัดกรณีมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับของประชาชนแล้วจะคืนอำนาจอธิปไตยให้ประชาชนหรือไม่นะคะหลังจากถูกทวงถามข้อเท็จจริงกรณีที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธว่าไม่เคยพูดถึงหลักการนี้แต่ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 ค่ะ
ค่ะถ้ามาดูภาพรวมของ 2 วันนะคะ 15-16 กันยายน ก็คือทางนายกรัฐมนตรีและคณะไปตรวจราชการในเชียงรายกับเชียงใหม่นะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้วันสุดท้ายของภารกิจ ก็เดินทางไปร่วมรับประทานอาหารเช้ากับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีและนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์อดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นนะคะส่วนพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีมีภารกิจประชุมขับเคลื่อนป้องกันปราบปรามและแก้ปัญหายาเสพติดและเป็นประธานในพิธีทำลายยาเสพติดของกลางที่ปปส.จังหวัดสมุทรปราการก่อนที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติในวันจันทร์ค่ะ